สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยและคนไทยในต่างประเทศนะคะในโฮในโฮเฮืองกองผังยาวในโฮ ค่ะมื้อนี้ยายสิพามากินเกี๊ยวกุ้งกับพี่น้อง ลวกลวกกิ้วเอ่อเอ่อเกี๊ยวกุ้ง <laughs> กินกับน้ำจิ้มพี่น้องเอ๋ย <laughs> เป้ากับบ่ถือลิ้นพันกันพี่น้องเอ๋ย อ่ะ พอดียายไปเห็นอันอันเกี๊ยวกุ้งเพิ่นเฮ็ดสดนะคะพี่น้อง เพิ่นปั่นใหม่ๆโอ้คือสิแซ่บแต่ยายลองเอามาจิ้มเบิ่งบ่ต้องต้มพี่น้อง ต้องมีต้ม ซื้อน้ำจิ้มไก่มา ลองเฮ็ดแบบจิ้มกินเบิ่งมันสิแซ่บบ่ล่ะ เฮ็ดซิมันก็ฮ้อนบ่เนาะ อืม อร่อยพี่น้อง อืม อร่อยมาก ต้องเผ็ดพี่น้องเอ้ย พอดียายก็เลยลวกผักมากับน้ำ ต้องต้มมัน ต้องมีน้ำก็ได้พี่น้องเอ้ย ครับ อืม ตอนยังไง เดี๋ยวยายลองแกะมันเป็นหยังกุ้งบ่ กุ้งขี้ตัวบ่ โอ้มีกุ้งน้ำพี่น้องเอ้ยมีกุ้งมีเนื้อ อ่ะ เนื้อหมูนะคะพี่น้อง บ่แม่นบ่แม่นเนื้อ บ่แม่นเนื้องัว เพราะว่ายายก็บ่กินอยู่แล้วเนื้องัว โอ้มาพี่น้องแซ่บๆนำกัน ก่อนไปเฮ็ดงาน โอ้ น้ำจิ้มไก่บ้านเฮานี่ค่ะพี่น้อง อืม อร่อย ลวกอัน สลัดค่ะพี่น้อง น้ำประกาศ ยายซื้อมาสองกล่อง กล่องละยี่สิบกว่าเหรียญ ยี่สิบกว่าเหรียญกับแปดแปดสิบกว่าบาท บ้านเฮาเนาะค่ะพี่น้อง นี่มีอยู่สองกล่อง สองกล่องแปดสิบกว่าเหรียญ ประมาณสามร้อยกว่าบาท สามร้อยกว่าบาทก็อร่อยได้นะคะพี่น้อง ดู อืม อืม ยายไปตลาดยายไปได้องุ่นยาวมาพี่น้อง องุ่นเล็บมือนางบ่เพิ่นเอิ้นองุ่นหยังบ่ ยี่สิบเหรียญ ยายชิมมึงแล้วหวานอยู่ อร่อย หวานอยู่ ทำยังไง อืม ผักกับพร้อมบ่ต้องไปต้ม ลวกก็ได้ ลวกจิ้มน้ำพริกเลย ยายว่าสิซื้อกล่องเดียวย้านบ่อิ่ม มีสองกล่อง อืม จิ้มน้ำจิ้มไก่กับเข้ากันอยู่เด้อล่ะว่ะ ยายว่าอร่อย แซ่บเข้ากัน มา เดี๋ยวยายลองกัดเบิ่งว่ามีหยังแหน่อยู่ในนี้ อืม มีเนื้อหมูมีกุ้ง กุ้งตัวน้อยๆ แต่สดนะคะยายเลยว่าเออแซ่บดีถ้าถ้าเพิ่นเฮ็ดสดบ่ได้แช่แข็งค่ะ อืม อร่อย เบิ่งแล้วยายเคยกินบ่เบิดดอก <laughs> หอมย่านแต่บ่อิ่ม กินบ่เบิดดอกห่อไปถึงที่ทำงานคือเก่า ทำไง เกี๊ยวกุ้งเกี๊ยวกุ้งจิ้มน้ำพริก เกี๊ยวกุ้งจิ้มน้ำน้ำน้ำจิ้มไก่ หวานอร่อย อืม อยากกินหยังก็ เฮ็ดไป อยู่คนเดียวเนาะยายอยากกินหยังยายก็เอามาเฮ็ดนะคะพี่น้องเอ้ย ง่ายๆ อันใดสิประหยัดเวลา พักผ่อน ถ้ามันแน่ก็เดินเลาะ ถ้าขี้คร้านแน่ก็ละตื่นสาย <laughs> ชีวิตชิวๆ ไปคิดอะไรหยังมากมายเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยว ไงนึง ยายเบิ่งอัน เวลานำ ยายตาบ่เห็น โอ้ มาคำหนึ่ง อืมอืม อร่อย ก็คือบ้านเฮาอะค่ะพี่น้องใส่กุ้ง เนื้อหมู เห็ดหูหนูแล้วยาเห็ดอันหอมอืม มันใส่ครับ พอ คำนี้ก็เอามือจะคำหนึ่งกันคือสิแซ่บ คำหนึ่งพอแล้วเนาะจิ้มละ อืม อร่อย เอาไปกินที่ทำงาน เป็นเพื่อนดอก หลายพวก กินข้าวเพื่อน้ำน้ำพี่น้องเอ๋ย นี่ขนาดเพื่อนน้ำเลยเนี่ย <laughs> เปิดเครื่องถาด ว่าคำนี้ไหม อืม อืม เอาละเอาละ เอาไปละ นี่กินผลไม้พี่น้องเอ้ย อร่อยหวานนะ เอาองุ่นเอาองุ่นเล็บมือนางเหรอ อืม หวานอร่อย บ่มีเม็ดอ่ะ เม็ดบ่มี นี่สั่นจังหน่อย นี่เหนียว อันงามอันงามเนาะ อ่ะชิมมันค่ะ อืม อันนี้อยากสมจังหน่อย นี่หวาน เรียบร้อย ทำงานได้ อันนี้ยายก็สิห่อไปกินที่ทำงานนะคะ ยายขอขอบคุณพี่น้องชาวไทยและคนไทยในต่างประเทศนะคะ ที่เบิ่งยาย ถ้าชอบคลิปยายก็กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นำเด้อพี่น้อง ยายจะได้มีกำลังใจเดินเลาะ ถ่ายเมืองฮ่องกงให้พี่น้องเบิ่งนะคะ อิ่มแล้วพี่น้องเอ๋ยไปทำงานแล้วบัดนี้ <laughs> จังไดคลิปนี้ขอกล่าวเข้ามาสวัสดีนะคะ พี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ